สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะสำหรับการติดตั้งกล้องติดปืน นั่นก็คือเจ้าไขควงทอร์กนะฮะ ไขควงทอร์กก็จะทำหน้าที่ในการกำหนดแรงขัน ของตัวน็อตต่างๆ ที่เราจะติดตั้งกับตัวกล้องเข้าไปนะฮะ ก็ตัวไขควงทอร์กเนี่ยนะฮะก็จะ ช่วยทำให้ตัวอุปกรณ์นั้นอ่ะเราเสียหายได้จากการที่เราไขน็อตจนแน่นเกินไป หลักๆตัวแมนนวลก็จะมีทั้งหมดสามรุ่นนี้นะฮะ สามรุ่นนี้ก็จะมีของย่อ Wheeler ของ Vortex แล้วก็ของ Fix It Stick นะฮะ สามตัวนี้แตกต่างกันยังไง ไปดูกันครับผม ตัวแรกเลยนะฮะก็จะเป็นของยี่ห้อ Wheeler นะฮะรุ่น เอฟ เอ ที รุ่น Fat Fat Wrench ตัวนี้ก็จะกำหนดค่าได้ตั้งแต่ สิบ นิ้วปอนด์จนถึง หกสิบห้า นิ้วปอนด์เลยนะฮะ ก็วิธีการใช้งาน ง่ายๆก็คือ ทำการดึงตัวตูดตรงนี้มันออกมานะฮะแล้วก็หมุน หมุนเพิ่มน้ำหนักตามที่เราต้องการเลยฮะตัวสเกลก็จะอยู่ด้านหน้านี้ ให้สีแดงไปทาบกับจุดที่เราต้องการ จากนั้น เราก็ลองทำการ ไขดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณสิบแปดปอนด์ ครับผม ตัวนี้พอเราขันเข้าไปปุ๊บ พอมันตึงได้ที่แล้วมันจะ ฟรี ฟรีอย่างนี้นะฮะ ใช้งานไม่ยากครับตัวนี้ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมไม่รวมอุปกรณ์เสริมตัวพวกน็อตเลยนะฮะตัวเปล่าๆเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัมไม่หนักมาก แถมมีกล่องใส่มาให้อย่างดีเลยครับ และตัวที่สองนะครับก็จะเป็นของ Vortex ตัวนี้ก็จะเป็นโลหะขึ้นมา ซะส่วนใหญ่มีตรงตัวด้ามที่เป็นตัวยางนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะตั้งค่าได้ตั้งแต่สิบนิ้วปอนด์จนถึงห้าสิบนิ้วปอนด์ ตัวนี้ก็จะปรับตั้งค่าได้ละเอียดกว่าตัวของ Wheeler นะฮะ ตัวนี้ก็จะตั้งค่าได้ทีละหนึ่งนิ้วปอนด์โดยมีสเกลบอกด้านล่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะตั้งค่าไม่ยากนะฮะก็ทำการกดหัวตัวสีทองนี้ลงไปนะฮะ แล้วก็หมุน ตัวเลขด้านล่างนี้ หมุนตัวฐานไปเลยฮะ อันนี้ผมลองตั้งไว้ที่สิบแปดปอนด์เหมือนกัน สิบแปดปอนด์ เดี๋ยวเรามาลองไขกันเลยนะฮะ ตัวนี้มันก็จะฟรีเหมือนของ Wheeler เลย ฟรีเหมือนกัน ส่วนน้ำหนักของตัวนี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม เท่ากับตัวของ Wheeler นี้เลย ไม่รวมอุปกรณ์เสริม ของเขา มาพร้อมกับกล่องทรงกระบอก สวยงามครับ และตัวที่สามที่ผมจะมาแนะนำนะฮะ ก็จะเป็นของ Fix It Stick นะฮะ รุ่น All in One Torque Driver นะฮะ รุ่นนี้ก็จะพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถถอดเป็นชิ้นเล็กๆ กระทัดรัดได้เลยนะฮะ สามารถถอดได้สามชิ้นอย่างนี้เลย พกพาไปไหนได้ สะดวกมาก ครับผม ตัวนี้ก็ จะต่างจากตัว ของ Wheeler กับของ Vortex ตรงที่ว่า ไม่มีระบบตัวฟรี มันจะเวลา ขันมันจะไม่มีฟรี แล้วเราไม่สามารถ ตั้งค่าของตัว ปอนตัวนี้ได้ เรามาดูการใช้งานกันนะฮะว่าตัวนี้มันจะใช้งานยังไง ตัวนี้จะมีขีดสองขีดนะฮะ เวลาเราหมุนไปอ่ะเราก็ มาดูขีดด้านล่างกับขีดด้านบน ดูว่าสเกลมัน หมุนตามไปที่เท่าไหร่ อย่างกรณีนี้ผมอยากจะขันตัวน็อตตัวนี้ให้เข้าไปประมาณ ยี่สิบห้า ปอนด์ ผมก็หมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไป ให้ตัว ขีดด้านล่าง ไปตรงกับขีด ยี่สิบห้า ปอนด์ เสร็จแล้วผมก็ปล่อยออกมา เท่านี้เองครับ ตัวน็อตตัวนี้ก็จะ ได้ค่า torque ที่ ยี่สิบห้า นิ้วปอนด์แล้วฮะ ใช้งานไม่ยากเลยครับผม สำหรับตัว Fix It Stick ตัวนี้ ส่วนน้ำหนักของตัวนี้นะฮะ ก็ เบามากๆเลยฮะ รวมทั้งสามชิ้นนี้เลยนะฮะ น้ำหนักแค่ สามร้อย กรัมเองครับผม ถือว่าเป็นตัวที่กระทัดรัดเบาน่าใช้มากเลยฮะ และนี่ก็เป็นประแจ torque สามตัวนะฮะ ที่เป็นรุ่น manual ที่ผมมาแนะนำวันนี้ก็ ทั้งสามตัวนี้ผมว่าถือว่าใช้งานได้ ใกล้เคียงกันอยู่ที่วัสดุอะไรอย่างนี้ที่มันแตกต่างกันไป นะครับผม ก็จะมีแค่ตัว Fix It Stick ที่จะเป็น อีกหนึ่งระบบที่ไม่เหมือนสองตัวนี้ ก็จากข้อมูลที่ผม ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะฮะ ก็ถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถติดต่อ ได้ในช่องทาง ไลน์ แอดด้านล่างนี้เลยนะฮะผม ก็ วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ